สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้นะครับไต่ขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ ถ้าสามารถปิด day แถวโซนนี้ได้นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นมายืนแถวโซนมา 120,000 เหรียญเนี่ยได้ประมาณวัน 2 วันนี้ไม่น่ายากมาก แล้วก็สามารถเกิดเคส super bullish ได้มากขึ้นนะครับ ก็คือ break all time high แบบแรงๆ ขึ้นมาเลย จบเดือนเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นนะครับ ซึ่งถ้ายืนแถวโซนนี้ได้เนี่ยเราพร้อมที่จะใส่สุดเหมือนกันก็จะเพิ่มอีกประมาณ 5-10%แต่ตอนนี้ใน part ของการเติมออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยตัว sizing ของเรามันขึ้นมาค่อนข้างแน่นมากๆละคือมากกว่าตัวพอร์ต main เนี่ยประมาณเท่าหนึ่งละนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพยายามทำคืออยากให้เพื่อนเห็นภาพว่ามันสามารถทำใน way นี้ได้นะครับไม่ได้อยากที่จะให้ FOMO ต้องการให้โลภกันนะแต่อยากให้เป็น case study นะครับในการเทรดในการลงทุนในภาพระยะยาวนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าจับตาเช้านี้นะครับก็ดูแล้วข่าวไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีทาง part ของ Strategy ที่เสนอไอเดียให้กับทางรัฐบาลที่จะ ทำตัว Bitcoin Reserve ให้กับทางฝั่งสหรัฐ แล้วก็พร้อมที่จะปลดหนี้สหรัฐได้ด้วยนะครับสำหรับไอเดียนี้นะครับภาพรวมตามนี้เรามองกันในรูปคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจให้กับทีมงานทนด้วยนะครับ แล้วใครครับไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly นั้นเพื่อเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่ง asset web 3เนี่ยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีมากกว่า 50 asset แล้วนะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเราตอนนี้มีด้วยกัน 2 อันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ด้านล่างสอบถามรายละเอียดน้องให้มีได้เลยนะครับ ซึ่งมีกินสอนในกับเรื่องการปูพื้นฐานเรื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัว Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการคำนวณไซส์ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำนะครับ แล้วก็คลาส Go Expert จะสอนเนื้อหาที่มัน advance เพิ่มขึ้นมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องการ snowball การ short hedging ตลาด การมองกราฟแบบ multiple time frame นะครับ แล้วก็การใช้งาน option ที่สามารถมา adapt กับพอร์ตได้นะครับ ในฝั่งตัวภาพรวมตลาดเช้านี้เพื่อนๆเอาคอยก็ดีดขึ้นมานะครับค่อนข้างเยอะนะ ขึ้นมายกแผงเลย ซึ่งผมคิดว่ารอบนี้น่าจะมีโอกาสเกิด altcoin season แบบ ได้เห็นแบบขึ้นทุกตัวแหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงทุกตัวนะ ตัวที่ขึ้นแรงๆก็จะเน้นเป็นตัวตัวไปนะครับ ก็มีไทม์ไลน์ให้เราสามารถ เข้าไปเทรดอะที่เป็นระยะรายการที่ผมคิดว่าค่อนข้าง safe เนี่ยประมาณ 10 วันนะครับ รอดูว่ามันจบจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา AVAX ขึ้นมา 15% NEAR 14% MNT 9%นะครับ PENGU 10%นะฮะ ใน part ของตัวภาพรวม Fear Index เช้านี้เพื่อนๆยังอยู่ในโหมดของ Neutral หรือว่าโซนกลาง 52 นะครับ ซึ่งอยู่ในโหมด Neutral มาหลายวันละ เดี๋ยวเราจะต้องรอดู 7 โมงนะว่าอัปเดตยังไง วันนี้อัปเดตคลิปเร็วนิดนึง เพราะเดี๋ยวผมไปสนามบินต่อนะครับในฝั่งของตัวภาพรวม Long short liquidate เพื่อนๆ 90,000 กว่าคนนะครับที่พอร์ตระเบิดนะครับ200 กว่าล้านเหรียญก็จะเป็นในฝั่งของขา S เนาะประมาณ 150 เพราะว่าราคามันก็ drive ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับฝั่งขา S ที่ไปแห่ S กัน แล้วก็มีการ ใช้ตัว leverage เยอะๆเนี่ยน่าจะมีการ liquidate เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามาดูกันใน part ของภาพเดือนเพื่อนๆ September ตอนนี้นะครับขยับมาได้ค่อนข้างโอเคเลย 8% อยู่ใน ranking ที่เรา คาดหวัง แล้วก็มีความคาดหวังเพิ่มขึ้นในฝั่ง Super Bullish นะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าขึ้นอีกแค่วันละ 1%เนี่ยตอนนี้ประมาณ 10 กว่าวันนะ11 วันเนี่ยก็จะทำให้ September เนี่ยบวกมาประมาณ 20%นะครับแต่จริงแล้วการที่ขึ้น 1% stable ตลอดทุกวันผมคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดสมมติตลาดมันจะ super bullish จริงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีวันหนึ่งแบบ 5% 2% 3%ไล่ขึ้นมาให้เราเห็น ซึ่งดีมากนะครับแบบนั้นก็เป็นเคสคาดหวังเราเลยนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันว่าจะเห็นแบบ 30 50 อะไรเงี้ยหลังจากนี้นะประมาณ3เดือน 2-3 เดือน แต่ต้องเปิดด้วย September ได้ดีก่อนนะครับถ้าเกิดเปิดด้วย September ได้ดีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสขยับได้ขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับขยับมาดูกันต่อ นะครับในภาพของตัว Ethereum Spot ETF อัปเดตมาเช้านี้แดงนะเพื่อนแล้วก็ Bitcoin Spot ETF ก็แดงเช่นกันนะครับ แดงนี่ขายเล็กๆนะครับเรียกว่าขายเล็กๆแล้วกันนะถ้าพูดว่าแดงอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ ในภาพของตัวnext FOMC meeting อีก 40 วันก็น่าจะประมาณเดือน 10 เนาะประมาณช่วงปลายเดือน 10 นะครับที่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งซึ่งรอบนี้เขาคาดว่าน่าจะมีการปรับลดอีก 2 รอบนะครับตอนนี้นะที่dot plot ออกมานะครับคราวนี้ข่าวเช้านี้ดูน่าจับตาก็จะมีทาง part ของMichael Saylor ที่มีการเสนอแผนสร้าง strategic Bitcoin Reserve นะครับซึ่งจะทำให้สามารถปลดหนี้สหรัฐนะ <laughs> ที่ตอนนี้หนี้มันพุ่งไปประมาณ80 กว่าล้านล้านใช่ไหมก็จะช่วยปลดหนี้ได้นะครับก็ ไม่รู้ว่าตัวโปรเจกต์นี้จะเป็นไปได้เรียกว่ามีการ co กันกับทางฝั่ง Strategy แล้วเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย จากที่ผมดูนะคือตอนนี้ที่สิ่งที่ Strategy กำลังทำคือเขาพยายามดูดมูลค่าทุกอย่าง เพราะจริงเนี่ย Bitcoin มันจะเป็นตัวดูดมูลค่าทุกอย่างมาอยู่ในตัวสกุลเงินกลางใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการที่เราไป reserve Bitcoin เนี่ยเขาจะสามารถกินควบรวมทุกอย่างได้ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนี้สหรัฐ ไม่ว่าจะเป็น Market Cap ทองคำไม่ว่าจะเป็น Market Cap Nvidia Microsoft อะไรทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยถ้าสมมติเราสามารถเรียกว่าอะไรอ่ะเขาสามารถ reserve ทุกอย่างมาที่ Bitcoin ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft หรือหุ้น tech ต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไป take ที่หลังได้สบายๆมากๆ อันนี้คือไอเดียนะดังนั้นเนี่ยตัวหนี้สหรัฐน่าจะเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างจิ๊บจ่อยมากๆนะครับสำหรับ สิ่งที่ Strategy มองนะครับ คราวนี้ มาดูกันต่อในฝั่งกราฟเทคนิคดีกว่านะครับ เรื่องของตัว ไอเดียภาพรวมตรงนั้นเนี่ยต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คราวนี้ในฝั่งของตัวเทคนิคนะครับ ตอนนี้เนี่ยภาพมันนั้นเพื่อนที่มันขยับมาเนี่ย มันอาจจะยังดูมี divergence อยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูจบเดือนนะครับ เดือนนี้ดูมีความหวังนะเอาจริงๆไม่เหมือนเดือนนี้ที่เกิดแบบพวก doji เล็กๆ หรือว่าเดือนนี้ที่แบบขึ้นมาต่อแล้วยัง divergence แบบเล็ก ๆ อยู่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเล็กๆที่พูดถึงคือแท่งเทียนนะครับมันไม่ได้เกิดแท่งเต็มเกิดขึ้น แต่ในเดือนก่อนหน้าเนี่ยมันย่อลงมาแล้วมันไม่เกิด engulfing ถูกไหมดังนั้นมันเลยคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสในเดือนนี้ที่จะ push ที่จะ shoot ตัว pricing ราคาขึ้นไป แล้วก็ทำให้ divergence มันฉีก ซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ย pricing ที่คิดว่า divergence มันสามารถที่จะฉีกได้ในฝั่งภาพมันนะที่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไม่ได้ ก็คือแถวโซนประมาณ130,000นะถ้าเกิดเราลองมาวัดดูมีเปอร์เซ็นต์ไหม 10%เองนะครับ แล้วก็อีกแค่ 10 วันนั้นเนี่ยผมขอวันละ 1%ได้ไหมนะครับ ถ้า 1%ได้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะทำการฉีกตัว RSI ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติมากกว่านั้นเนี่ยน่าจะ confirm ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรต้องจับตาเลยคือช่วงปลายเดือน ตัว week ปลายเดือนเนี่ยเป็น week ที่ตัดสินสำคัญมาก ถ้ามีแรงเทขายแปลกๆ มีอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์การเกิด divergence ก็จะสูงมากขึ้นละ แล้วก็อาจจะมีโอกาสการย่อในเดือนหน้า หรือว่าโอกาสการ correction ในเดือนหน้า จะย่อแรงย่อเบา ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันลักษณะมันเป็นยังไงเหมือนตอนช่วงที่เรา short มาในเดือนก่อนอ่ะเพื่อนน่าจะจำ feeling ได้นะครับช่วงที่เราเล่นกัน ก็ต้องกลับไปเล่นโหมดเดิมนะฮะซึ่งเราไม่ต้องการนะเราไม่อยากนะ <laughs> คราวนี้มาดูกันต่อนะครับในภาพของการปรับตัวเป็น ตัวเคสหนึ่งของเรานะครับก็คือเคสของการวิ่งเป็น ending นะครับขึ้นมาเป็น 1 2 3 4 5 ไปจบนะครับตรงนี้ ยังอยู่ใน loop ที่เรามองอยู่นะครับซึ่งถ้าชุดเนี้ย มีการสวิงนะครับขึ้นมาทำการเบรกแล้ว all time high เนี่ยแล้วมีการเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะอีกประมาณ 2-3 วัน 4 วัน 5 วันอะไรเงี้ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นสัญญาณท่าแบบนั้นแล้วก็มีแรงขายดำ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 ไม่ยอม โทษทีครับลากไปโดน ไม่ยอมทำการกระชากทะลุกรอบตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าจะเหนื่อยนิดนึงนะครับคือจริงๆเนี่ย130,000เหรียญผมคิดว่าจบมันก็ยังมี divergence อยู่ แต่ยังพอมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่าการจบแบบแถวแบบ 126 125 อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเป็น worst case เลยแล้วกันนะครับในมุมมองผมนะอันนั้นเนี่ยการขยับขึ้นมาชุดนี้ควรจะต้องทะลุกรอบนี้ขึ้นไปให้ได้ ก็จะกลายเป็นเคส 2 ที่เรามองนะครับ เคสนี้ก็คือเคสของการ super bullish break super bullish อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูภาพรายวันก่อนแล้วกัน รายวันนะเพื่อนเราดูตรงนี้นะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดแท่งเทียนมาสามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีการเบรกตัวเรียกว่าเป็น Dow Theory แล้วกันเนาะ หลายๆคนเรียกว่าเป็นแนวต้านและการสำคัญที่มีการสะสมพลังและ crack ลงมาก่อนหน้า ก็คือตอนช่วงที่ มี CPI อะไรสักอย่างที่ประกาศตอนนั้นเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มัน crack ลงมาเนาะ ซึ่งตรงนี้เล่นคร่อมจังหวะไปเนาะ เราโดนหน้าทุนไป แต่ก็ที่จริงคิดว่าถ้าเราทำได้ดีกว่านี้คือ L ขึ้นมาแล้วปิดตรงนี้แล้ว S ต่อ ตามที่ผมลองนั่ง backtest วิธีการเทรดตัวเอง นะครับทำคร่อมจังหวะไปนิดนึงเราก็รู้สึกว่าเรามีความโลภตรงนี้มากเกินนะครับในมุมมองผมนะถ้าเกิดเราสามารถกลับไปแก้ไขได้เราจะทำแบบนั้น คราวนี้ตอนนี้มันเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับมันเบรกขึ้นมาถ้าปิด day ได้เนี่ยผมคิดว่าโอเค ก็คือมีการ confirmation ละในภาพตัวแนวต้านแนวนอนนะครับคราวนี้สิ่งที่ต้องทำต่อคือ ตรงนี้เราต้องเร่งเครื่องละเร่งเครื่องต่อหลายคนว่าพี่แบกมาไกลมากแล้วนะมันคือเราต้องประเมินเป็น day by day เพื่อนตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เราผ่านมาแล้วนะครับเราอย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยตรงนี้เราแบกมาแล้วขึ้นมาขนาดนี้เราต้องขายแล้วนะ no นะครับเราต้องคิดว่าเราสามารถแบก position ไปในเรียกว่า scenario ถัดไปได้ไหมนะครับอันนี้คือเหตุผลที่เราพยายามแยก scenario ใน 3-4 เคส scenario เพื่อที่จะตัดเคสที่มันดูแล้วมีความไม่น่าจะเป็นออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เคสที่เราจะได้ประโยชน์กับมันเพิ่มเข้ามาเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้ สิ่งที่ดูต่อนะครับก็คือตรงนี้เราจะใส่สุดก็คือตอนนี้ position ของผมเนี่ยที่ผมเติมเข้ามาเนาะประมาณ 50 ละคือมากกว่าพอร์ต main ประมาณเกือบ 1x ละแต่สิ่งที่ต้องการคือเราพยายามที่จะ เติมเพิ่มเข้าไปก่อนที่จะเกิดเคส super bullish นะครับเพราะถ้าเกิดมันเกิดเคส super bullish แล้วเนี่ยเรามีของครบเราจะได้ scale up พอร์ตได้ค่อนข้างไกลมากนะครับในเนี่ยตอนนี้เรารอดูว่าตรงนี้ถ้ายืนได้นะ day ยืนได้ผมอาจจะเติมเพิ่มอีกประมาณ 5%ของตรงนี้ ซึ่ง เยอะมากๆแล้วแน่นมากๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น case study ที่ผมอยากจะทำให้เพื่อนเห็นภาพว่าเราสามารถเอาเงินน้อยเนี่ยเพื่อนมาแลกเงินมากได้ อย่างพอร์ตเนี้ยที่เราทำการอัดคลิปเนี่ยรอบนี้ผมใส่เงินเข้ามาประมาณ 0.8 BC อ่ะถ้าคิดเป็น ดอลลาร์ก็น่าจะมัน 80,000 88,000 เหรียญนะโดยประมาณ 89,000 เหรียญอะไรเงี้ยนะครับซึ่งนี้ก็ scale up ขึ้นมาประมาณ 300,000 กว่าละมันก็ประมาณ 3 เท่าแล้วใช่ไหม3-4 เท่าละ นะครับก็ถือว่าโอเคดีมาก นะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับในเคสนี้เนี่ย super bullish เนี่ยที่มันจะค่อยๆไต่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนคือมันควรต้องขึ้นมาแล้วก็มาจ่อใช่ป่ะอันนั้นระหว่างทางนี้มันจะขึ้นมาจ่อเนี่ยนะครับที่เรามองว่าสิ้นเดือนเนี่ยยังไงอยู่จ่อแล้วเบรกให้ได้นะครับตรงนี้เราต้องมีให้เยอะที่สุดแต่ต้องไม่เกินความเสี่ยงที่เรารับได้นะอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรารอดูว่ามันถ้ามันจ่อแล้วมันเบรกเนี่ยมีโอกาส shoot ขึ้นไป แถวโซนประมาณ 160,000 เหรียญซึ่งจริงๆตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นการขึ้นที่ คนอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะ break all time high เพราะว่าตอนนี้คนที่จากที่ผมดูนะรอบๆตัวเนี่ยยังไม่มีการพูดถึง all time high กันเยอะเท่าไหร่นะผมเลยคิดว่าตรงนี้ขึ้นค่อนข้าง healthy มาก นะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าเรามองถูกหรือเปล่า ก็เทรดกันมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆน่าจะจำสภาวะแต่ละช่วงนะที่เราประเมินเคสข้างหน้าแล้วก็ forward trade ไป นะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับในภาพของการปรับตัว correction คิดว่าตรงนี้เป็น B ไปแล้ว มีโอกาสไหมก็ยังมีโอกาสอยู่แต่มันต้องหลุดลงมาแรงๆไง ตอนนี้ยังไม่เห็นเคสที่หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะหลุดลงมาแรงเราเลยมองเคสนี้อยู่ใน priority ที่3นะครับก็ยังไม่ได้พูดถึงเยอะมากนะครับอ่ะขยับมาดูต่อ ในภาพของแนวนอนเห็นไหมหลายๆอย่างดูเริ่มมีความเป็นจริงมากขึ้นจากด้านล่างที่เราเล่นกันมาแล้วก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นมาเฮ้ยจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มไหมวะตรงนี้ประ 60%แล้วครับก็คือสีส้มตรงเนี้ยค่อยๆขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจาะ high ตรงนี้ตามที่เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันกระชากเร็วเลยอาจจะเป็นเคสนี้เราก็ต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็ประเมินดูว่าเฮ้ยมันขึ้นแรงจริงปะวะหรือว่ามันขึ้นมาแล้วแถวปิดมัน127ก็คือแยกย้ายนะคือเราจะต้องลด position ก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับลด position ปิด position อะไรก็ว่าไปเพราะเราเร่งเครื่องกันมาเต็มเต็มเหนียวอ่ะนึกออกใช่ไหมคราวนี้มาดูต่อนะครับในภาพของการมองเป็น trend line ก็เป็นไปตามที่เราคิดเลยนะครับว่าไอโซน3ตรงนี้มันน่าจะใกล้หลุดกรอบโซน3มาละเพราะว่าอะไร ตรงนี้ครับตัวแนวต้านเนี่ยมีการใช้ซ้ำหลายรอบจำได้ใช่ไหม1ครั้งนะครับ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนั่นหมายความว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีแนวสำคัญเท่าไหร่ละนะครับที่ มีการ test มากับตัวไส้นี้กับตัวก้นตรงนี้นะครับไม่ค่อยมีแนวสำคัญอะไรแล้วนะครับนั้นเนี่ยคิดว่าโซน2น่าจะขึ้นไปได้สบายๆแต่สิ่งที่มันควรต้องทำคือมันไม่ต้องรีบนะครับไต่ขึ้นมาแล้วก็อยู่1 2 3 1 2 2แล้วค่อยเบรกทีเดียว นะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นท่านั้นหรือเปล่านะฮะก็คาดหวังเหมือนกันในฝั่ง trend line ก็ค่อนข้างคล้อยตามกันกับ scenario ที่ 1 กับที่2นั่นเพื่อนอ่ะคราวนี้ขยับมาดูต่อนะครับในภาพของ MC ขึ้นมาฮิตไปละ1ครั้งอันนี้อีก1ครั้งเดี๋ยวรอก็น่าจะ very simple ในการเล่นนะครับเล่นเล่นไม่ยากนะ MC รอบนี้ในฝั่ง BC นะครับในฝั่งทองเป็นไงบ้างเพื่อนแอบทองแล้วก็ run ในฝั่งขา S มานะครับผมเติมออเดอร์เข้าไปเพิ่มอีกมา 2-3 ไม้มีไม้หนึ่งดาวอยู่ ก็ถ้าเกิดกระชากลงมาเจอพวกเส้นเนี้ยเราก็จะเมินดูว่าเส้นนี้เอาอยู่ไหมนะครับถ้าเอาไม่อยู่เราจะรอ TP เส้นล่างนะครับผมอาจจะ TP ไปประมาณไม้2ไม้ก่อนแถวโซนนี้แล้วก็รอ TP เส้นล่างนะครับอีกสัก ไม้ที่เหลืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูอาจจะสวิตช์มาเล่น L สักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแถวกรอบด้านล่างก็พยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Discord นะครับสิ่งที่เราเล่น S ไม้นี้ในฝั่งทองเนี่ยเพื่อนเราเห็น week เพื่อน week เนี่ยมีสัญญาณของการเกิด divergence นะครับ divergence เห็นไหมครับแล้วก็ มีสัญญาณการกลับตัวอีก1อันตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนาะก็คือภาพของตัว doji นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องรอ week จบอีกหลายวันอยู่เหมือนกันเนาะวันนี้วันที่วันนี้วัน Friday แล้วนี่โอเค <coughs> very good นะครับตอนนี้คือวันศุกร์ละอันนั้นเนี่ยตอนนี้เราเล่นได้ค่อนข้างดีที่เราเก็บ S ด้านบนมาเนาะดังนั้นเนี่ย week นี้ถ้าเกิดจบแบบ doji เราก็รอ week หน้าต่อรอเล่น week ได้เลยอะนะครับเพราะว่า pattern ของทองตอนนี้เพื่อนมันเป็นสัญญาณของการเกิด4ใช่ไหมครับวิ่งขึ้น5เนาะแล้วก็5มีสัญญาณ reversal ให้เห็นคล้ายๆกับตอนช่วงที่เรา short BC 4H อะคล้ายๆกันเลยนะเพื่อนที่อยู่ใน Discord นะครับจะจำได้ที่ผมบอกว่ามีแท่งพวก Big White เกิดขึ้นใช่ไหมครับมี doji สิ่งที่เราต้องการคือ Big Black ครับถ้ามี Big Black เกิดขึ้นปึ้งเนี่ยเรามีโอกาสลงมา test เส้นล่าง2เส้นเลยในฝั่งภาพ week ก็ค่อนข้างลึกอยู่นะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะลงมาท่านั้นหรือเปล่านะครับในฝั่งทองเนาะคราวนี้ขยับมาดูต่อในภาพของอื่นๆนะดอลลาร์นะครับก็มีแรงดีดกลับขึ้นมาเนาะแล้วก็ในฝั่งของตัวน้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยตอนนี้ผมมีหุ้นน้ำมันอยู่แล้วก็กำไรมัน 20% ได้ใช่ไหมคราวนี้พอ correction ขึ้นมาเนี่ย เราจะไปดูหุ้นไทยว่าหุ้นไทยที่เราถือเนี่ยมันมีการกระชากขึ้นมาถ้ามันมีการกระชากผมอาจจะเคลียร์เคลียร์ไปบ้างนะครับเพราะว่าในฝั่งน้ำมันมันยังประคองเป็น downtrend อยู่ดังนั้นการ correction แบบนี้เราเป็นจังหวะการเคลียร์หุ้นไทย เรียกว่าเคลียร์หุ้นตัวที่มันเกี่ยวกับน้ำมันแล้วกันเอางี้ดีกว่าโอเค <laughs> พูดเดี๋ยวบางคนไปเคลียร์ทั้งพอร์ตนะคือผมยังถือเต็ม steam อยู่นะยังไม่ได้เคลียร์อะไรนะครับยังไม่ได้ลดอะไรนะเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด คราวนี้ในฝั่งของตัวดาวโจนส์ขึ้นมาต่อนะก็บวกขึ้นมาต่อนะครับ NASDAQ ก็เช่นกันนะฮะก็ยังไต่ขึ้นมาต่อ ซึ่งอันนี้เป็นเรียกว่าเป็น ระเบิดลูกหนึ่งแล้วกันที่ผมมองเรื่อยๆนะว่าเวลาพอมัน crack ลงแบบนี้มันจะทำให้ตลาดทั้งโลกมัน crack ตามด้วยเช่นกัน ก็ตอนนี้ยังไม่มีนัยสำคัญอะไรแต่เดี๋ยวดูไว้ก่อน checking ไว้ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยผมหาจังหวะ entry เข้าไปในตลาดสหรัฐอยู่เหมือนกันนะในช่วงที่มัน correction แบบเนี้ย น่าเข้านะตอนช่วงนี้มัน correction แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอจังหวะอีกทีนึงเพราะตอนนี้มัน drive มันไต่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งจริงแล้วตลาดมันมีให้เราเทรดตลอดนะเพื่อนอย่าไปคิดว่าเฮ้ยรอบนี้ ไม่ทันแล้วตกรอบแล้วไม่จริงนะถ้าเราเตรียมพร้อมตัวเองมาเนี่ยบริหารเม็ดเงินดีๆนะครับเฝ้ารอให้เป็นนะครับแล้วก็พอโอกาสมันมาแล้วเนี่ยกล้าตัดสินใจนะครับผมว่าคิดว่าทุกคนสามารถเทรดได้ทุกช่วงเวลานะเพื่อนเพราะว่าปัญหาคือ เวลาตลาดมัน crack มาเนี่ย คนที่วางแผนแล้วอะ แล้วไม่กล้าตัดสินใจเนี่ยคือปัญหาเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ยมันเดี๋ยวมันลงต่อไม่กล้าซื้อไม่กล้าซื้อไป แล้วพอมันไต่ขึ้นมาปุ๊บซื้อตามไม่ทันไปอีกอันนี้คือปัญหานะครับถึงเวลาหน้างานมาแล้วเกิดขึ้นแล้วตัดใจไม่ได้นะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับใน part ของ Ethereum นะเพื่อน Ethereum เป็นไงบ้าง นะครับตอนนี้ก็ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นมาเนาะซึ่งจริงๆผมคิดว่ารอบนี้ Ethereum น่าจะไปได้ไม่ไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เล่น L ตรงนี้ในฝั่ง Ethereum ไม่ค่อยใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะเพื่อนอันนั้นเนี่ยภาพ week ภาพ month มัน divergence ใช่ไหมที่ผมบอก week month divergence ซึ่งถ้าเกิด month เนี่ยขึ้นมาปิด divergence ด้านบนแล้ว Bitcoin divergence ด้วยเราจะกลับมาทำอะไรบางอย่างกับมันนะครับซึ่งเราเก็บมาหลายรอบแล้วในฝั่งของ ETH เนาะก็ไม่ว่าจะ ทำการ S รอบนี้นะครับรอบนี้ใช่ไหมแล้วก็รอบนี้ นะก็เดี๋ยวรออัปเดตกันทีหนึ่งใน Discord นะตอนนี้โฟกัสในฝั่งของ BC ก่อนแล้วก็พวก เรียกว่าอะไรอะ listing ในฝั่ง altcoin ของเรานะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาตามแจมกันก็สามารถเข้ามา Discord กันได้นะครับในตัวห้องกฎระเบียบตรงนี้เนาะ หาก่อน เจอนี่ครับแล้วกดรับทราบแล้วเข้ามาแจมกันในห้องเว็บ3ด้านล่างนะครับเว็บ3ตรงนี้นะฮะนำ UID มากรอกได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เพื่อนมีกิจกรรมที่เราจัดไปแล้วในของเดือนนี้นะแต่เพื่อนๆเข้ามาแจมกันได้นะครับก็คือตัวกิจกรรมลุ้นรับ iPhone ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะเดี๋ยวเราจะมา spin กันว่าใครแต่ละคนมี สิทธิ์ในการสุ่มชื่อกี่ชื่อนะครับตอนช่วงสิ้นเดือนนะ30 กันยานี้แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงสิ้นปีเนี่ยเราจะมีการอัปเดตกิจกรรมในฝั่งของหมูกระทะนะฮะซึ่งถ้าเกิดบิตคอยขึ้นไปโซนบนจะได้กินวากิวด้วยนะครับก็อยากให้เพื่อนเข้ามาแจมกันสำหรับเพื่อนๆเฉพาะ community wave 3ของเรานะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตัว Go Up Member ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้เช่นกันนะครับอ่ะคราวนี้recap นิดนึงนะครับว่าภาพ day ตรงนี้เราจะทำยังไงกับมันเมื่อกี้เนาะที่ผมบอกว่าถ้ามันสามารถยืนได้ตรงนี้ เห็นไหมเห็นตัวแท่งเทียนที่ปิดใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันตึงๆ มันมีแรงเทขายกดลงไปในช่วงเมื่อคืนที่เฟดเสร็จมาใช่ไหมก็กดลงไปจากตัวแนวต้านนี้ด้วยที่ไม่สามารถดูเหมือนไม่สามารถเบรกได้ แต่กลับขึ้นมายืนได้นะมันเลย shoot ขึ้นมายืนได้ละคราวนี้มัน shoot ขึ้นมายืนได้เนี่ยถ้าพรุ่งนี้มีการย่อหรือว่าวันนี้เราอาจจะ ทยอยเติมออเดอร์เข้าไปเพื่อจริงๆ พยายาม snowball นะเรื่อยๆนะ <laughs> ตอนแรกเราเริ่มสตาร์ทมา 0.8 ใช่ไหมแล้วก็ไต่ไต่ขึ้นมาปุ๊บก็ sizing แรกที่ผมใส่เข้าไปรู้สึกประมาณ 10 มั้ง เฮ้ยไม่10ดิรู้สึกประมาณ7 8อะไรเงี้ยค่อยๆไล่ขึ้นมาตอนนี้ก็ 49.2 แล้วที่เมื่อกี้อัปเดตนะครับซึ่งไอเดียเนี้ยเดี๋ยวถ้าตั้งแต่ตอนเข้าเลยจนถึงตอนจบเนี่ยไม่รู้จะจบตรงไหนนะอาจจะไปจบแบบกลาง month หรือเปล่า หรือว่าปลาย month อะไรเงี้ยผมไม่ชัวร์เหมือนกัน กลาง month หมายถึงว่ากลาง month หน้านะแล้วก็ปลาย month นี้ไม่รู้ไม่ชัวร์เหมือนกัน ถ้าปลาย month นี้ถ้าจบเนี่ยก็คือจบในท่า divergence นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นกลาง month หน้าอาจจะเป็นลักษณะ super bullish ที่ขึ้นไปละแล้วก็ไป swing swing แล้วไป divergence ด้านบนอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงตัว case study ของไม้เนี้ยกันว่าตั้งแต่เริ่มต้น start จนถึงปิดเนี่ยเราทำยังไงมี step by step ในการคิดยังไง แล้วก็ท่านเพื่อนคนไหนที่สงสัยยังไง ถามใน session ได้เลย ซึ่งเราจะคุยกันในห้องเว็บ3เมื่อกี้ในตัว stage นะครับที่เป็นห้อง private นะตรงนี้มันจะมี stage อยู่นี่นะครับเนี่ย ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนจดมาแล้วก็มาคุยกันเลย สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันนะเพื่อในฝั่งของ Bitcoin นะครับ เรามาพูดคุยกันถึง day by day นะว่าหลังจากนี้เราจะตัดสินใจยังไง แล้วก็ทำการเติมออเดอร์ในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งเราทำกันมาแต่ด้านล่างแล้ว แล้วก็ทนกันมา หลาย week แล้วนะครับ ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนนิดนึงว่าถ้าเกิดเราอดทนด้านล่างได้1อัตราส่วนเนี่ย เวลาเรา let profit run เนี่ย เราต้องอดทนให้มากกว่าตอนช่วงที่เราดอดาวนะประมาณ 3-4 เท่า มันถึงจะคุ้มค่านะเพื่อน ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยว่ามีโอกาสไหม แต่ช่วงนี้หรือว่ารอบนี้ในการเล่นของเราเนี่ยมันมีโอกาสนะครับ เราก็พยายามที่จะอดทนไปเรื่อย ไม่แบบเอ้ยหนึ่งส่วนอดทนมาละเราพอขึ้นมานิดหนึ่งขายอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับของการที่จะเทรดในภาพระยะยาว แล้วก็พอร์ตจะ scale up ได้ในภาพระยะยาว ก็เป็นไอเดียกันเพื่อนละกันสามารถไป adapt กันได้นะครับ และใครที่ยังใช้งานในเช่นไหนไม่สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ และเพื่อนชอบหนึ่งเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ